ฮอร์โมนที่ลดลงเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเลยนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ฮอร์โมนของเราเนี่ยจะเริ่มลดลงเมื่อวัยอายุ ยี่สิบห้า ปี เมื่อฮอร์โมนลดลงนะคะ ร่างกายเราเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นเหนื่อยล้า อ่อนเพลีย นอนไม่หลับ ระบบเผาผลาญทำงานช้าลง รวมถึงผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งเหมือนเดิมด้วยค่ะ นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ร่างกายเริ่มเตือนเรา เพราะฉะนั้นไม่ควรนิ่งนอนใจ หาตัวช่วยดีๆมาเสริม สร้าง และช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนให้คงที่อย่างปลอดภัยกันดีกว่าค่ะ มาด้วยทางลัดในการปรับสมดุลกับเจโรสพัทที่เป็นสูตรตำรับเฉพาะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ตังกุย Extract สารสกัดจากตังกุย พืชตระกูลโสมนวัตกรรมจากเกาหลี ช่วยกระตุ้นฮอร์โมนเอสโตรเจนให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ บรรเทาอาการวัยทอง หรือภาวะฮอร์โมนเพศหญิงลดลงก่อนกำหนด ลดอาการปวดประจำเดือน ที่สำคัญช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งและเรียบเนียน สอง Rose Extract สารสกัดจากกุหลาบ มีคุณสมบัติเป็น antiseptic และ antibacteria ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ลดการเกิดริ้วรอยและจุดด่างดำ สาม Tomato Extract สารสกัดจากมะเขือเทศ อุดมไปด้วยไลโคปีน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่าวิตามิน อี ถึง สิบ เท่า ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด นอกจากนี้ยังลดความเสี่ยงโรคมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูก สี่ Pomegranate Extract หรือสารสกัดจากทับทิม อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น โพลีฟีนอล พูนิคาลาจิน ellagic acid ellagic tannin และแอนโทไซยานิน นอกจากจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนแล้วนะคะ ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆได้อีกด้วยค่ะ ห้า Grapeseed Extract สารสกัดจากเมล็ดองุ่น มีฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซี และยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของเซลล์ผิวหนัง หก Pine Bark Extract สารสกัดเปลือกสน ให้สารพิโคจินอล มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินซีถึง ยี่สิบ เท่า เสริมฤทธิ์การทำงานของวิตามินซีและ อี ในการป้องกันและลดการทำลายของเซลล์ ลดปัญหาฝ้า กระ และจุดด่างดำ ช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ เจ็ด Flaxseed Extract อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม สูง ช่วยลดการอักเสบโดยเฉพาะกับผิวหนัง และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีสารลิกแนน ช่วยปรับสมดุลเอสโตรเจนนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านมในผู้หญิงได้อีกด้วยค่ะ แปด L-cysteine เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผม ผิว และเล็บ นอกจากนี้ยังช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสทำให้ร่างกายสร้างเม็ดสีผิวน้อยลง เก้า โคเอนไซม์ คิว เท็น สารอาหารสำคัญที่ให้พลังงานแก่เซลล์ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ คิว เท็น เปรียบเสมือนพลทหารด่านแรกที่ช่วยปกป้องผิวให้รอดพ้นจากการทำลายของอนุมูลอิสระ สารสำคัญในสูตรตำรับเจโรสพัททั้ง เก้า ชนิดนี้ ทุกสารสำคัญจะออกฤทธิ์การทำงานที่ต่างกัน แต่จะเสริมการทำงานร่วมกัน เพื่อผลลัพธ์ในการเสริมสร้าง ปรับสมดุลให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ให้เจโรสพัทเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพของทุกท่านนะคะ